จะอยู่กับบ่มี
คือติดขมับบ่ได้บ่สบายบ่เจ้า
พ่อนี่คนโชว์มันแต่แต่แต่ปีนั้นมันเป็นนิ้ว
เออ อ๋อเป็นนิ้ว
เอ้าเป็นนิ้ว
นิ้วมะขลัง
เอ้า
ให้มันจ้อยอยู่ อย่าไปปาดกับบ่มีเงินว่าอยู่ในนี้ล่ะ
อ้าวมาเห็นเงาตัวเองอีกแล้วพี่น้องเอ้ยทางว่าจันก็ได้
เออ
โดย
เนาะข้อยก็เป็นนิ้วคือกัน
ปาดแต่เขาว่าปาดอยู่ชุบนนี่บ่มีก็ไปปาด
ในบ้านนี่แหละเจ้าเนาะ
เออเออคนในบ้านแหละ
เออ
เจ้าก็ในบ้านกันเนาะอืม
เออ
พี่น้องเอ้ย
เอาอันนี้ถุงยังชีพของบ่บุญเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ่าเอาซะพี่น้องเอ้ย โดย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 
เนาะ
ขอบคุณพระเจ้า
เอาเอาไว้หนึ่งมีข้าวมี
อืม โดย
อันนี้อยู่ในกิน
อึบอึบอ๋อโธ่ ขึ้นลงไปห้วยห้องบัดนี้เนาะ ไปที่พระแดนบัดพี่น้องเฮ้อ เฮ้ยบัดนี้รถคา
ค่าบัดนี้
ฮึบโอ้ย อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย คำมืดตื่นตายังบ่ได้ออกจากหมู่บ้านอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ได้ เอาทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง หมู่กันกันเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยไป
ฮบฮบฮบ
อึบ อึบยังค่อยขับลงแรงบาดนี้เอ้า โอ้โธ่ เอาพี่น้องเอ้ย
มันเป็นดินแบบคุกคักเนาะ
อ่า
นี่บ่เฮือนเราใช้
ใช้เรา
อ่าเพิ่นขอมานำพี่น้องเอ้ย
โดยผู้ที่ทางพ่อตู้เนาะผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ยที่ทาง ลุงจันทร์เพิ่นได้ เอาแจกสบงสบู่ให้เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย
เออเบิ่งอยู่หั่น
เพิ่นมาแต่อาบน้ำเพิ่นว่า มาส่งเพิ่นแหน่ว่าซั่นเนาะ
อ่าเบิ่งถามเราอยู่
เออ
หม้องใดเฮือนเรา
นี่ สบายดีประตู
สบายดี
ใช้เฮือนเจ้าอยู่หม้องใด
หันอยู่เทิงพุ่น
อยู่เทิงพู้นบ่
เออบอนหันเวียดพุ่น
เออโดยโดยโดย
มันบอนตกมักมี
อ๋อบ่กงมีพู้
เออจาก
โอ้ชื่อบ้านหยังก็บ้านนี่
บ้านห้วยฮอก
บ้านห้วยฮ้อ
จาก
โอ้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
อืม
เมื่อกี้ลงไปพู้ฮอดห้วยฮอดห้องพู้พี่น้องเอ้ย นี่แหละลงไปฮอดพู้นห้วยห้องคลองบึงพู้พี่น้องเอ้ยมาแบบสุ่มๆเลยเนาะ
เออ โดย
เออ ไปซะเฮาสิมาส่งเจ้าเด้อ
เออจะโดยโดย
โดยโดยโดยฮอดแล้วฮอดไอ้เฮือนแล้วเคาะรถได้เด้อ
จาก
อ่าไปซะพี่น้องไปเพิ่นว่ายังบ่ฮอดเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า ไปซะลุงจันทร์เพิ่นว่าไปอีก
โดยเราว่าจั่งใดก็
ไปอีกหน่อยนึงเพิ่นว่ามีหม้องกกมีฮ้านเวียดเพิ่นว่าเนาะ
อืม
ไปไปซะไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
เบิ่งซะพี่น้องเอ้ยทางชันแท้นี่
ทางสั้นแท้นี่พี่น้องเอ้ยอ๋ออ๋อโธ่ บรรยากาศพี่น้อง
โอ้น้องๆเพิ่นฮ้องแซวๆอยู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เนาะ
อ่า หมู่บ้านนี่ก็ว่า เป็นหมู่บ้านใหญ่เติบเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ายังบ่
เจ็ดสิบเนาะ
เจ็ดสิบหลังคาว่าซั่น เด้เนาะ
อุ้มลูกอุ้มเต้าอยู่ทางนั้นก็ได้พี่น้องเอ้ย
ลูกผูกเต้าให้กันอยู่พี่น้องเอ้ย อ้าวใช้บ่ายเฮาสองคน
นี่เด้เฮือนเราเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ำมืดตื่นตายังออกไปใช้อยู่พี่น้องเอ้ยทางทีมงานโทรมาฮอดทางใหญ่แล้วเด้อว่าซั่น
อ่า
เฮายังบ่ออกไปใช้อยู่พี่น้องเอ้ย
คิดว่าหมู่สิเข้ามานำพี่น้องเอ้ย
โดย <laughs> อ่าไว้ซะเฮาสองคนใช้ฮอดแล้วประตูเอ้ย
เออ
เพิ่นว่าหม้องเฮือนบ่มีหลังคาเพิ่นว่า
เออเฮือนหลังใดเฮือนบ่มีหลังคา
จักเฮือนเฮือนหลังใดพี่น้องนั่นใดมีหลังคาเบิดบาดนี่
นี่บ่เนาะ
อันนี้บ่พี่น้องเอ้ย โอ้ ฮอนเวียดเด้ฮอนเวียดเนาะ
อืม
กกมีนี่นี่นี่ โอ้นี่แหละนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ นี่บ่เฮือนเราแม่นบ่เฮือน
โอ้ยแม่นอีหลีนี่บ่มีหลังคา นี่
โอ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไสๆๆเบิ่งดูหั่น
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ โอ้โธ่ ใส่ประตู หาแล้วบ่ เออ
เออขอบคุณพระเจ้าเด้อ
ใช้เฮือนเจ้าน่ะ
อันนี้เฮือนนี่เด้เฮือนเฮา
ไปพาไปเบิ่งแหน่
นี่เด้
พายเบิ่งในเฮือนเจ้าน่ะพี่น้องเอ้ย
ไป
อ้าโธ่
นายอันโยนเนี่ยอ่ะ
อืมอันโยน
เออโยน
โอ้เฮือนเราพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
นี่เฮือน
หลังคาสิไปเบิดแล้ว
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเฮือนตู้มีหลังคาหั่นล่ะว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเด้อลูกเด้อ
เบิ่งเขาจะกินไม่ไม่ได้วานนี่มามาแต่คอพุ่นเตะบ้านแข็งแรกเขาช่องเป้า
โอ้เอาไปขอเข้าบ่
เข้าอ่ะ เออเบิ่งเข้าหันเด้ช่องเป้า
เออเมื่อเขาเข้าเขาเฮอช่องเปล่า
เขาเฮอช่องเป้าบ้านนี้มาแต่คอแต่บ้านแข็งแรกพุ่น
โอ
พอเข้าแต่บ้านเก่งเล็ก้พุ่นเขา
แต่ละมื้อนี่ออกไปหาขอข้าวบ่
เออบ่มีเฮาเงินมาคำชื่อนี่แหละ
เข้า เข้ากินก็บ่มีเฮือนจะอยู่ก็บ่มี
คือติดขมับบ่ได้บ่สบายบ่
เออ
เจ้า
พ่อนี่คน
เออ
เนาะ
โชว์มัน ได้แต่แต่ปีนั้นมันเป็นนิ้ว
อ๋อเป็นนิ่ว
เอ้าเป็นนิ้ว
เออ
นิ้วมะขลัง
เอ้า
เฮ็ดมันจ้อยอยู่อย่าไปปาดก็บ่มีเงินว่าอยู่ในนี่ล่ะ
อ้าวมาเห็นเงาตัวเองอีกแล้วพี่น้องเอ้ยทางว่าจันทร์ก็ได้
เออ
โดย
เนาะข้อยก็เป็นนิ่วคือกัน
ปาดเขาว่าปาดอยู่สุโพนนี่บ่มีเขาไปปาดอยู่โพนอยู่สุวรรณเขาว่าปาดอยู่โพนบ่มีมันคนเลือดก็บ่มีว่าน่ะ
อืม
อันนี้เฮือนบ่
บ่มีเฮาเฮือนนี่แหละเฮือน
เออนี่เพิ่นล่ะ
อยู่กับไผอันนี้อยู่จักคนอยู่นี่
นี่ลูกเฮาชอบยังน้อยๆนะลูกเฮานี่
อันนี้ เจ้าเป็นเมียเราบ่
เมียเฮา
เออ
โอ้ยได้เมียงามแท้พี่น้อง
เนาะ
<laughs>
เออ
ใช้ลูกอีหล่ามาพี่มาหาพ่อไว้
มาพี่ล่ะมาพี่
ช่วยแลกมผาย
ใช้ลูก
อะก็พายไหลก็พาก็ อะโรดอะโรดมัน
อ่าลูกซื้อนี่แล้วก็คุ้มผ้าบ่
พา
ฮะ
พิมพ์ พระ
พิมพา
พิมพา
มาพี่พ่อมาพี่
โอ้มาพี่พอพี่
เออ
อะโรดมานำโต
อ่า โดยโดยพี่น้องเอ้ย
ไหนได้จ้ะ
เออ
ใช้เฮือนบ่มีฟืนมีไฟบ่
ฮะ
เฮือนเจ้าบ่มีฟืนมีไฟบ่ ไฟมีบ่
มีนี่ไผ่
อืมไฟมีอยู่เนาะ
อ๋อมีไฟไฟมีอยู่เนาะ
ใต้มันอยู่ขึ้นใต้ไฟมันอยู่มันทรง
เออ
อืม
อยากเบิ่งเฮือนเด้
ใช้พี่น้องเอ้ย
ขึ้นไปใต้ให้เบิ่งแหน่
พาพาขึ้นเฮือนขึ้นซ่านนะ
อ่ะ
<laughs> มืดแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ย พา หนทางขึ้นเพิ่นกันเนาะ
โอ้ยเฮือน้
โอ ยขออนุญาตขึ้นเฮือนนี่เด้อ
เอาคนเลย
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
จ้าจ้าจ้า
เด้อเรามาใต้ไฟก่อน
โอ้
นี่คือเอ้ย
อืมเข้า
นี่ไปคอเขาเมื่อวานนี่มันเมื่อช่องเป้าเขา
โอ้คือคอได้หลายแท้พี่น้องเอ้ย ได้สองเป๋าพู้
เออได้ช่องเป้าเขาเออคอน้ำเอ้ยน้อง
อ๋อขอน้ำเอ้ยน้อง
เข้มมานี่ได้ช่วยเจ้าเจ้า
พี่พี่น้องเอ้ย
อ่านี่ลูก
นี่ลูกเขาชอกนี่เนี่ยนี่ผู้ชายนี่
ใส่
นี่ลูกชาย
โอ
ไล่ใจก้ลมที่ตัว
นายได้จุฬาหน่วยผมนึกเอาไปไหน
ตัวอันนี้จะได้นี่
บ่
โดโดพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่เฮือนหลังมีหลังคาน่ะพี่น้องเอ้ย หมองขี้ไผเนาะ
เออนี่แหละฝนตกกระดังไฟนี่แหละ
อืม โดย
ให้กิน
เออมีหยังกินแรงมื้อนี้น่ะพี่น้องเอ้ย
กินผักกาดนี่ผักกาดเอามือทุนแต่พูนหมดแต่คอเข่าบอกผักกาดแน่เขาให้
กินผักกาด อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ให้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
เฮ็ดให้
เฮ็ดให้ก็บ่
โอ
แต่ว่า
กุ้มลูก้เอ้ยได้แต่ช่องเป่าช่องเป่า
เพรียวเฮ็ดเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาคนโชว์
อย่าไปใกล้สิมันเป็นโชว์มันเป็นเจ็บไข้ไปบ่ได้
อ๋อ ห่วยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเทวานี่บ่ได้
ตายคือว่านั่นบาดนี้เนาะ
<laughs> มีแต่เพรียวลาวเห็นเพรียวเมียเฮาเฮ็ด
ไปไปอยู่พุ่นมันมันมืดไปอยู่พุ่นยืนพุ่นพอ
อืม เจ้าเป็นมาจักปีแล้วพ่อ
โอ้ได้เลย
โอ้หลายปีเลยลูกเอ้ย
หลายปีแล้วเออ
ฮะ
มันหลายปีเลยมันจิกมันจิเกิดให้
ร้อยอายุเฮาวะ
ตั้ง บ่ไอ้จะเป็นมักไหลังจักปี
โอ้ได้เลย
ฮอดได้ได้สิบปีเลย
มึงสิบปี
โอ้เป็นเนาะพี่น้องเอ้ยสิบปี
เออ
เป็นนิ้ว
เออปี
กินแบบว่า
เป็น
นี้เฮาเอาไป
มันไม่ได้มันเจ็บไปชื่อยาสิบพันชาวพันนั่นเฮาหับจ้างนั่นไปชื่อยาให้มันกินจะมันดีๆนะ
กด เวลา จุไรจุไหนอาย
โดย
นี่ชอบโค้งมันเออ
พี่มาพี่มาพี่บ่ครับ
เจอก็ชักเต็มเยอะ
จุไหน
อืม
เอออันนี้บ่ลูกชายบ่
เออเออพอได้ผ้า
ลูกชายสองคน
เออ
เออลูกชายสองคน
อืมพี่น้องเอ้ย สวัสดีนั่นบัดนี้เนาะ
ความมืดตื่นตาเลยพี่น้องเอ้ย
ผู้หญิงเอาพัวมาแล้วเฮือนพัวมาแล้วผู้หญิงไม่ได้อยู่นะแม่ยังแต่ผู้ชายน้อยๆนี่ชาวคนนี่อยู่นะ
โดย โดย
เวลาผ้าลมฝนตกอันมัน
แม่น่ะ โอ้ว่ามันหัก้หมด
โอ ย
จึงปึงจึงปิงเบิดล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพื่อนเราพี่น้องเอ้ย
โดย
เฮ้ย
เออใต้ไว้
เอากู
น้อย
ถ่ายพี่
กูใจข้าม
โอเค
น้องเพิ่นเบิ่งแหน่เนาะ
มาช่วยนายเกี่ยวกับท้อง
เนาะ อ้าโธ่
ไปเด้อ
ปลูกมาจักปีแล้วพ่อเฮือนนี่
เฮิรนปะ
โดย
สิบ ปลายปีแหละสิบเอ็ดปีนี่แหละเฮิรนนี่
ห่วย ปลูกพร้อมเกือบเป็นมะขลังบ่นี่เนาะ
เออตอนเฮาเฮ็ดแล้วก็ลาวอยู่บ้านนี่เฮ็ดพวกพวกพวกเนี่ย
เราอยู่บ้านนี่เฮ็ดให้มันเฮ็ดบ่ได้
พวกเขาพอจะสู้นำกันนี่แหละเขาเฮ็ดช่อย
โอ
อื้ ม
มันเฮ็ดบ่ได้มันเป็นเจ็บเป็น
โดย
มันไปเจ็บเป็นไข้
ไข้ ขึ้นเทิงก็บ่เฮ็ดบ่เป็น
<laughs> คือเทิงก็บ่เป็น
เออ
เออขึ้นเทิงก็บ่เป็น
โดย
โอ
คนเฒ่าแล้วเป็น้เจ็บเป็นไข้
พี่น้อง
เออ
แน่
อ่า
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
สิว่าจั่งใดอันนี้เนาะ
<laughs>
ได้ได้ได้
อ่าพี่น้องเอ้ย
เอาสัมภาษณ์สอบถามเพิ่นก่อนเดี๋ยวว่าจันทร์สิไปจัดอันเครื่องของไว้ท่าว่า
โดยโดยโดย โดยโดยโดยเนาะ
เนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
อ่าโธ่ เนาะ พี่ สวนผักสวนหญ้าเพิ่นก็เนาะอยู่กันสี่คนเนาะบ่ต้องม่วนเนาะ
เออสี่คนโดย
เออเออ
อืม อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเจ้าชื่อแนวใดเกาะ
คำพุย
คำผุย
จาก
เมียเด้ซะ
ยำ
มีน้องพี่แม่น้องพี่
แซงตะเกีย
เออ
ตายก็อยู่แล้ว
<laughs>
เออ
เมียย่ำ
ชื่อยม
เออ
อืมชื่อยมพี่น้องเอ้ยอ่าโธ่เอากันมาจักปีแล้วพ่อ
เอาเอากันวะ
เลยเป็นผัวเมียกันมาจักปีเลย
โอ้ฮอดแล้วสิบปลายปีแล้วได้ลูกเอ้ย
โอ้ย ได้เลย กลัวกลัวแล้วสิบ
อืม
ฮอตได้เลยสิบห้าปีเอานำกันนี่นะ
อืมโอ้ ลูกชายก็อันนี้บ่ไอ้
เออ
เขาห้ามโรงเรียนอยู่บ่บักล่ะ
โรงเรียน
เฮาเฮียน
โรง
อืม เขาห้ามโรงเรียนอยู่เนาะ
เออผู้น้องไปเขาพรอง
โดย
ผู้ ผ่านี่พินถ้าพิน
โดย อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ละมื้อนี่ ต้องไปออกคอหาขอข้าวบ่
โอ้ขอเข้าเวลา เขาครับเมียเขาไปเฮ็ดงานจีน
อืมได้เงิน
ในมิกนี่แหละเออ
ไปรับจ้างขอเข้าเมื่อวานนี่มันบ่
หักจ้าง เจอได้เงินเจอขอ ขอเขานำเอ้ยน้อง
โดย
เจอซื้อข้าวกล้องแน่จังหันเวียดแน่
โดย
ซื้อข้าวกโลนะหันเวียดในโลนึงสิบห้าพัน <laughs> เดี๋ยวนี้เวียดขาย
โดย <laughs> อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ดีนะสู้ๆกันไปซอยกันเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
จ้ะจ้ะ
เออเบิ่งคือสิผู้นี้คือสิหนุ่มกว่าเนาะ
เนาะ
ได้เมียเด็กน้อย
อย่าว่าเยอะเนาะ อันนั้นแหละแม่เฒ่าเฒ่าแล้วลูกเอ้ย
บ่แม่จักปีก็
โอ้ฮอตแล้วก็สี่สิบแล้ววะห้า
บ่ได้
สี่
สิบแล้ววะ
สามเชฟพวกนั้นแหละ
โอ้โห
เนาะ
เอาฮอตแล้วก็สี่สิบแม่
บ่ อ่าประมาณสี่สิบคือเราเว้าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออเออเออประมาณสี่สิบแล้วมั้ง
<laughs> อ้ายพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านหมู่บ้านใหญ่เนาะ
เออ
อืม พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ละมื้อก็แม่ไปเฮ็ดเวียกจีนบ่
เฮ็ดจีน
เออไปรับจ้างรับจีนเจอ
พอพ่อได้ซะ
เฮาเฮ็ดมือหนึ่งสองมือจะ
อยู่เฮิร์นมันเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้นึง
เป็นไข้
เจ็บ
เจ็บ
เจ็บมาแค่หลังนี่
เออ
ไปกวดไปกวดไปหยังอยู่บ่
สด กวดเขาว่าเป็นนิ้ว
ไปกวด
นิ้วมา
อืม
เขาบอกเป็นนิ้วมะขลัง
คลัง
เฮ็ดหนักบ่ได้
เออเฮ็ดหนักบ่ได้
เออ
แต่เฮ็ดแต่
โดย
เฮ็ดเวียกบ่ได้นักอ่าเฮ็ดคู่มือก็ไม่ได้มันเป็นเจ็บ
สองมือได้มือหนึ่งได้พวกนั้นแหละ กัน กันเฮ็ดฮอด
โดย
ห้ามือก็เฮ็ดบ่ได้ แต่สอง
โดย
เป็นไข้โลดมัน
มือ สามมือเจอเป็นไข้โลดกันฮอดห้ามือเฮ็ดบ่ได้นึง
โดย อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย สิว่าแนวใดซะเนาะ
อืม
<laughs> เอาซะเนาะพี่น้องเอ้ยก็
เออ โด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 
อาบุญก็บ่บ่เคยเข้ามานี่จักเทื่อเนาะก็
เออโดโด
เข้ามาเบิ่งพี่น้องเอ้ยที่ว่าทางลุงจันทร์เพิ่นพาเข้ามาว่าเนาะเพิ่นก็ออกมาทูนก็บ่แต่ว่า
โดโด
หลงเข้ามาก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
จักสิออกถูกหรือบ่จักออกทางใดบัดนี้ออกทางเก่าบ่พอ
ออกทางเก่านี่แหละ
อ๋อมันมีหลายซอกหลายแซวหลายทางบัดนี้เนาะ
บ่บ่มีมีแต่เส้นเดียวนั่นแหละ
อื
เส้นเดียวนี่
มโดย
เออโดยออกทางใหญ่
เนาะออกได้เนาะ
โอ้
เลย
โดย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 
เอ่อทางพ่อนี่ก็เป็นชนเผ่าลาวเทิงบ่
พี่
จับ
โอ
อื้
พี่น้องคือว่าเห็นเว้าแบบผู้ไทยนำเนาะ
ม
<laughs> แม่นบ่ เอ่อแบบว่ากึ่งผู้ไทยกึ่งนั่นเนาะ
นะ
เออ
คนในบ้านนี่แหละเจ้าเนาะ
เออเออคนในบ้านแหละ
เออ
เจ้าก็ในบ้านคือกันเนาะอืม
เออ
พี่น้องเอ้ย
เออเอาอันนี้ถุงยังชีพของบ่าวบุญเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ่าเอาซะพี่น้องเอ้ย โดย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 
เออขอบคุณพระเจ้า
เนาะ เอาเอาไว้หนึ่งมีข้าวมี
อืม
โดยโดย
โดย
อันนี้อยู่ในกินอยู่ในนี่เด้อ
โดยโดยโดย
โดยโดย
อ่าเป็นหมักเทียมหมักพริกหมักพายพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดย
อ่าเกลือแล้วก็ข้าวสารเนาะ
โดย
ขอบใจขอบใจขอบใจลูกเอ้ย
อ่าแต่ว่านี่อ่าเป็นของว่าจันเองพี่น้องเอ้ยอ่าในพักเนาะ
โดย
อ่าไอ้เด้อ
เออเออเออจ้ะจ้ะจ้ะ
อ่าซื้อ อ่าในพักมาให้เอาไปปลูกเด้อ
เมล็ดผักเนาะ โดย
เออ
เอ่อในพักผักทั่วผัก
โดยโดยโดย
มีสวนมีหยังอยู่บ่
หอม ผักหอมผักอัน
บ่มีฮอดเฮ็ดชวนชวนก็ตักน้ำพุ่นน้ำ
ได้ชุด บ่มีก็ผักได้ได้ได้ผักเอ็ด
ไก่ชูเฮ็ดบ่ได้ชวน
โดย
น้ำก็ใกล้อันนี้ก็ตักพูดอยู่โห้ยหั่น
ตักน้ำห้วย
อืม
กินกินน้ำห้วย
อันนี้บ่ปลูกผักปลูกอันเป็นนี่บ่
โอ้นี่แหละผู้ผัก
<laughs>
เห็นเหรอ
โดย
โอ้แล้วก็อยากปลูกอยู่พี่น้องแต่ว่ามัน มันบ่มีน้ำฮดเนาะ
แม่น
เออบ่มีน้ำหดเออ
บ่มีน้ำ
โอ้น้ำมาไม่ใช้ใส่กินหยังแต่ละมื้ออะ
ตักน้ำห้วยพุ่นแหละ
ตักน้ำโห้ย
หม้องเจ้าไปอาบเมื่อกี้หะบ่
เออ
เออ
กินอยู่หั้นอาบอยู่หั้น
เออ
เออบ่มีน้ำ
โอ
บ่มีน้ำ
้พี่น้องเอ้ย
ทางว่าแท้พี่น้องกินน้ำห้วย
สร้างว่าแท้บาดนี่เนาะเออเนาะอันนี้เป็นถุงยังชีพเด้อของลูกเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยโดย โดยโดย
อ่าที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นได้ชดช่วยมานี่ทางบุญสิแนะนำบอกเนาะ
โดย
เออ รู้มันมีมียานำเด้อลุงเนาะ
โดย
ยายาเนาะมาให้เพิ่นเนาะ
โดยเออเอายา
เดี๋ยว โดยเด้อ
ยาอัน
ดีไข่เนาะเทื่อมีไข่
มันมียาดีไข้อยู่
โดย
โดยโดยโดยอ่า
เออ
เดี๋ยวจะไปเอามาให้
เออ
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
มีนี่เนาะกระป๋องปลาโดยโดยโดย
เออ
มีกระป๋องปลาแป้งนัวเนาะ
เออเออ
เออ
อ่าแป้ง
โดยโดย
เออ
นัวพี่น้องเอ้ย แล้วก็ อันนี้น้ำมัน
เออโดยโดยโดย
เออแล้วมันจืน
ทอดไข่เนาะ
เออ
อ่าก็นี่น้ำปลา เด้อ
เออโดย
โดยแล้วก็กระเทียม
เออ
เออจ้ะ
อืมอันนี้อันนี้ฮู้จักบ่นี่
เออบางทีดูแปล
ปลาแดก
ปลาแดกเนาะ
แปลก <laughs> รู้จัก
เออ
เออแล้วก็หมักพริกแห้งเด้อ
แล้ว เออมาเพชรเออเออ
เออ
กระเทียมพี่น้องเอ้ย
โดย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 
โดยก็เป็นทางของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทาง ฝั่งไทย
เออ
แล้วก็อยู่ทางต่างประเทศ
โดยโดย
เพิ่นได้ชดช่วยได้ให้มาบุญนี่มาเอา เอามาให้ซุมซุมพ่อซุมแม่เด้อ
โดยโดย เออ
อ่า อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิมียาอีกพี่น้องเนาะทางบ่บุญก็ซื้อยามาเติมเนาะทาง
เออ
อ่า งบทางผู้ใหญ่เพิ่นให้มาพี่น้องเอ้ยก็คือทางพี่ศิริวัลเนาะครับนี่ก็ของเป็นของพี่พลพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออ อ่านี่เป็น
อันนี้เป็นยาแก้ปวด
โดย
เนาะซาร่าพี่น้องอันนี้เป็นยาที่พี่อ่าดีวัดดีไข้ตัวนี้เด้อ
ละ เออมีบ่กิน
เนาะ
เออพร้อมกันเนาะอย่างละเม็ด
กิน กิน
โดย
เทะเลนี่
กิโลเมตรเท่าไรบ่
เทื่อละเม็ดเนาะอันนี้เม็ดหนึงอันนี้เม็ดหนึงก่อนนอน
เทอละเม็ดเนาะ โดย
โดยโดยโดย
เด้อ
เออ
เอ่อหลังอาหารกินข้าวแล้วจังกินเด้อ
โดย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 
กินกินข้าว
โดย
ตัวนี้เมนึง
แม่น
โดย
ตัวนี้เมนึง
โดย
โดยโดย
แม่น
ขอบคุณพระเจ้าเด้อ
<laughs> โดยโดยโดยพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเนาะ
เออ
ไปซะเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
หาเนี่ยอยู่ได้กินซะเด้อเออโดยโดย
อ่าหาอยู่ในกินให้อยู่กินให้ลูกให้เต้าซะเด้อ
กินปลากระป๋องแล้วแล้วง่ายมื้อนี้
เออ
โดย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 
เอามีโอกาสมื้อหน้ามื้อในสิมาดินน้ำใหม่
โดย
โดยโดยโดยไปซะเนาะ
เออไป
ไปก่อนเด้อสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดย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 พี่น้องเอ้ยอ่า ไปไปซะพี่น้องโอ้ยนี่ก็ว่าบุญเปิดแฟลชเอาเนาะ ตอนนี้ก็ ค่ำมืดตื่นตาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะป้าโธ่เขามาแบบว่า แบบซุ่มเข้ามาเลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะซุ่มเข้ามาเลยก็หมู่บ้านนี่ก็เลิกเติบได้พี่น้องเอ้ยโอ้ตัดภาพไปทางหูก็มีแต่ภูแต่ผาพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ อยู่ภู มีแต่ภูแต่ผาพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่ โอ้ทางนั้นก็พี่น้องเอ้ยไฟไหม้ป่าพี่น้องเอ้ยผู้ ไฟไหม้ป่าบ่เนาะหรือว่าใดๆพี่น้องเอ้ยผู้ป้าโธ่ อ้าวไปไปพี่พี่น้องไปเฮากะสิได้เดินทางก่อนบาดนี้เนาะออก อ่าถนนใหญ่ก่อนได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย อ่า พี่เนาะ ไปไปซะพี่น้องไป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 โอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ ก็สิ ลืมสว่าหาไปหาบุญจื้อนี่ออกไปนี่จื้อบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มันเป็นเลิกเติบได้เนาะทางจันเนาะเข้ามานี่ อ้าโธ่คำมือถือตาละบาดนี่พี่น้องเฮ็ดจังไดเด้บาด
ไป
<laughs> ไปไปมีแต่คอยเมื่อ
พากันคอยพยุงออกนี่แหล้ว
คอยพยุงออกเนาะทางก็ ที่ลูกคุกคั่งพี่น้องเอ้ย อ่ากันใจยำยางรถกับพอแห้งเดี๋ยวนี้เนาะ
เนี่ย
พอเฮาบรรทุกเครื่องของหนักนี่หั้นนะพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ อ่าโธ่ อันนี้เป็นหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ กาหมู่บ้านใหญ่อยู่พี่น้องแต่ว่าเขามาเลิกพอสมควร
อืม
อืม
ใช้ระบาดทางออก
ไอ้บาดนี่ แต่ลงทางอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี่
อ่าน
เนาะ
เขาได้ออกบ่ได้บาด
เข้าได้ออกบ่ได้แล้วก็ ตายรถสมเฮาบาดนี่เนาะ
โอ้ย
สัญญาณก็บ่มีบาดนี้บ้านใหญ่ก็บ่มีสัญญาณพี่น้องเอ้ยบาดนี่เนาะ เออสิโทรหาทีมงานทางบ่เตียงเพิ่นก็ อ่าเพิ่นว่าออกถนนใหญ่แล้วตอนนั้นก็เนาะตอนช่วงมีสัญญาณแถวนั้นเข้ามาก็
เพิ่นท่าอยู่ทางพู้นว่าซั่น
เพิ่นว่าถ่ายอยู่ทางแล้วบาดนี้พี่น้องเนาะเหลือแต่สอง ลุงก็น้องเคยบาดนี่พี่น้องเอ้ยเอา อ่าผจญภัยกันต่อไปพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้พี่ให้ทั้งสองลุงเคยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าจะสิออกได้หรือบ่ออกต้องลุ้นกันพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะจะได้ก็ขอบคุณขอบคุณเนาะพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นกับพี่น้องปองไปวัดสุขุสุคนพ่อแม่ใจดีเนาะทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยนี่ก็ฟ้าทู่ลูกร่างขนาดเนาะ อ่าเอาขออนุญาตเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อก็ได้อำลาพี่ลาน้องไปก่อนบัดนี้เนาะเดินทางไปก่อนบัดนี้
นาพู้นแหละพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ ไปก่อนเด้อพี่น้องหาทางออกก่อนบัดนี้เนาะโดยโดยโดยขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อโดยไปบัดนี้เนาะเฟอร์เฮากับพี่น้องเอ้ยบาดนี้แหละคลังมาคลังกำเริบบาดนี้เนาะ
ไป
<laughs> ไปไปพี่น้องเอ้ย
โอ้ทางเราพี่น้องคึกคักขนาดเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดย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 สบายดีพี่น้องสบายดีไปไปไปพี่น้องเอ้ย โดย